ไทยของคุณครูยนต์นะคะ ว้าว โอ้ยงามงามงาม โอ้ย ขอตั้งแต่ขึ้นมาจากเทื่อได้เนี่ย โอ้
นี่ห้องน้ำ
ยนต์สุดยอดเลย ใช่ ไป คือออกแบบดีแท้ล่ะ กระเบื้องสีสวยคลาสสิก แล้วนี่อะไร
อ่างล้างหน้า
โอ้ โอ้ย งามงามงาม So beautiful ใช่แล้วเนาะ
อ๋อ นี่ว่าสิเอา 2,500 แต่เอาบ่ติดแอร์พร้อม
อ๋อ ได้ได้ได้ มันงามเด้อล่ะ บ่ได้อยู่แต่ห้องนี้เด้อ มีเนื้อที่แอเรียข้างล่างด้วย นี่ อันนี้คือเปิดดูวิว ลมโชยมาเลยนะคะ ลมโชยมาเลย
พ่อ พ่อ
ห้องนี้นะคะ โอ้ โอ้ ครูยน ทำไม wonderful อย่างนี้ โอ้ ห้องนี้แบบ โอ้โห สุดยอดเลยนะ เหมือนโรงแรมเลย
ห้องนี้เขาเดียว 3,000 แพงบ่
บ่แพงหรอก
หรือสิ 3,500
ไม่แพง ไม่แพงเลย หรูหรามากเลย อ๋อ นี่คือระเบียงนะ สำหรับชมวิว ป๊าด กระเบื้องขึ้นมาเหลี่ยมยบๆ จากที่นี่ กระเบื้องสวยมากเลยอะ ห้องชมวิวนะคะ ห้องชมวิว สวย สวย ครูยนต์สวย สวย